เริ่มเกมมาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง ยึดไปแล้ว 陈老。 เริ่มเกมมาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้ yeah! ได้เล่นเป็นคนแรกถอยลูกเต๋าเลย ถูกยึดไปแล้ว Bye.